เซนครับ Official
เอ้ยร้อนชิบหายเลยบ้านเอ้ยแล้วนายกับเอ็กไปไหนวะเนี่ย ไอเอ็ก เออ เอา เอามันหายไปไหนวะเนี่ย เอ้าไอ้นัทอะ นัท เฮ้ยมันหายไปไหนหมดเลยวะเนี่ย เฮ้ยโอ้แม่สาวน้อย ช่างงามยิ่งนัก โอ้โหอย่างนั้นก็มีตังค์เว้ยพวกมันไปไหนกันวะเนี่ยไอเอ็กหายมาตั้งแต่ในห้องเรียนแล้วอะไอ้นัทกลับมาแล้วเมื่อวานเนี่ยว่ะ เชื่อไงดีวะเนี่ยไอ้ไม่รู้เอาอาหารไว้ก่อนไปหิวเพื่อนบ้านอยู่แถวนี้นะว่ะว่า บ้านเพื่อนเอ็กอยู่ไหนวะ รู้สึกว่าหลังนี้มั้งเฮ้ยบ้านหลังนี้มั้งเห็นขี้ดังทุกวันเลยบ้านหลังเนี้ย น่าจะใช่แหละหลังนี้แน่เลยฮัลโหลครับเจ้าของบ้านที่ขี้ดังๆอยู่ไหมครับ
ครับครับครับว่าไงครับ
ฮัลโหลครับผม อันนี้ใช่เพื่อนเอ็กไหมครับ
ว่าไงครับ อ่าไม่ใช่ครับ
อ้าว ไอ้เจ
หวัดดีครับพี่ที
เพื่อนใหม่เหรอ
ใช่พี่เพิ่งมา
เฮ้ยไอ้นี่ที่มันอยู่ห้องเรานี่หว่าชื่ออะไรเนี่ย
ที่บาร์ครับ
เออมันน่าจะไม่รู้จักเอ็กจริงว่ะ แล้วเจไอเอ็กได้มานอนบ้านเจปะ
ไม่เห็นนะพี่
อ้าวเชียชิบหายละ
มันน่าจะอยู่บ้านเพื่อนอีกคนหนึ่งนะพี่
บ้านใครวะอ๋อไอ้บ้านคนที่เตะบอลกันวันนั้นปะ
ใช่ใช่พี่
เออลองไปดูก็ได้คือมันไม่กลับบ้านกับไอ้นัดมา เฮ้ย ไปรถพี่ไหม เองน่าบอกทางพี่ได้
ไปพี่ไปไปเยอะ
เอาแล้วไอ้บาสอะ
เดี๋ยวน่าตามไปทีหลังก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขับรถไป
อ๋อโอเคโอเคน้องเจอกันแล้วกัน โอ้ย มันหายไปไหนกันวะเนี่ยเดี๋ยวดูรถก่อน
นี่บ้านหลังนี้พี่
อ๋อตรงนี้เหรอหลังนี้เหรอโอ้ยที่บ้านใกล้กันจังวะ
ใช่ใช่หลังนี้
พี่เพิ่งดูเนี่ย โอ้ยออกจากรถออกมาก่อน
ใครครับเนี่ย
เดลิเวอรี่ส่งของครับอ๋อไม่ใช่โทษโทษโทษพี่ขอโทษเออพี่มาถามว่าเห็นเอ็กป่ะเพราะเอ็กมันไม่ได้กลับบ้านมา2
เอ้ยเออ
วันแล้วอะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะพี่แต่ผมเป็นเดี๋ยวผมโทรถามให้ก็ได้
ผมไม่เห็น
ฮะใครวะนั่นอะ
เอ้ยเดี๋ยวอันนั้นเพื่อนใหม่เรา ก็เพื่อน
ใช่
อ๋อเฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยเออนั่นเดี๋ยวเองโทรหาเอ็กให้พี่หน่อยดิ
ใช่ อืมเออโอเคโอเคโอเค
เอ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวกูบอกวิธีให้เออ
เฮ้ยบอกอะไรกูเนี่ย
อืม
ครับครับ
พี่คือ เอ็กอะมัน ไปนอนค้างบ้านเพื่อน2 วันเดี๋ยวมันบอกกลับมาเช้าอะ
เอ้า แอบไปนอนบ้านเพื่อนเฮียไม่บอกกูเลย นั้น
<chuckles> ผมก็งงเหมือนกันพี่
ไปเที่ยวกันวะ ว่างวะเนี่ย
เออไปก็ได้
เออ
วันนั้นปิด
นะพี่
แต่ไปที่ไหนเดียว
ไปก็ได้
ก็ได้นะ
พี่ไม่รู้ที่เลยอะ
เออเออพี่
เออ
ผมมีที่น่าสนใจอยู่อะผมเห็นในเน็ตอะประมาณตรงป่านู้นนะพี่
มันมีจริงปะเนี่ยน้ำตกที่มึงพูดเนี่ยไม่ใช่ไปถึงไม่มีอะไรเลยนะ
มันก็ ผมว่ามันน่าจะมีนะพี่ในเน็ตมันผมเห็นอยู่อะ
เออเออก็ได้ก็ได้ชวนเพื่อนเองไปปะเนี่ย
เออเอ้ยเคน
ไปครับ
What?
ไอสัตว์หลับเหรอ
ไอ้เชี่ยกูแทงกับกุญแจรถแม่งเลย
พี่ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกพี่
เออพี่ก็ว่ามันเอ๋ยอย่างนั้นแหละโอเค เออ ให้อะไรไอ้นายไอ้จีน่ากับพี่มา
<laughs> หมอมานี่
ได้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 แป๊บนึง
เอ้ยนั่นเดี๋ยวพ่อเองขับนำไปเลยแล้วกัน เฮ้ยไกลจังวะเนี่ย เอ้ยยังมาถึง เฮ้ย เฮ้ย อันนั้นหัวหน้าเขาเอ้ยเอ้ยเอ้ยโหยมึงเบรกอะไรเนี่ยเกือบชนโอ้โห
เฮ้ยจอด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 
เออพี่ทีพี่ทีพี่ที
อะไร
เราลืมพี่เราไม่มีพวกอาหารไม่มีพวกอะไรเลยนะพี่
เอาเออว่ะเอ้ยแต่ข้างหน้ามีร้านสะดวกซื้อนะนั่นอ่ะ
เออว่ะตรงนู้นมีอยู่
เออ ไปกันไหมพี่
โอ้โหพวกมึงบีบแตรหน่อยก็ได้กูเกือบชนท้ายแล้วเมื่อกี้ โอ้ยตกใจหมดเลยโอเคโอเคไป
โทษทีพี่
มาขับตามมา ไปดูรถก่อนเอ้ยเอาเลี้ยวนี้แล้วกัน ไป ไปไปถึงแล้ว โอ้ยคุณลุงหัวแดงมาเลย สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
ผมจะมาขอซื้อบาร์บีคิวสัก เอากี่ชุดดิ
เอาประมาณ3-4ชุดก็ได้พี่
10ก็ดีอะพี่หิว
เอา 10 เลยเอา10เลยครับผม
โอ้โห
10เลยเหรอครับโอเคได้ครับรอแป๊บนึงนะครับ
ใช่ครับ ได้ครับผม โอ้ยแต่ร้านเหมือนร้างเลยนะเว้ยดูดิไม่มีของตั้งเลยอะเปิดตู้เย็นดูดิ เฮ้ย
หลังร้านมันจะมีอะไร
มีพวกน้ำมีกาแฟในตู้เย็นนะพี่
โอ้ยมีเหล้าด้วย
เอานี้ดีกว่า
เออว่ะเอ้ยเอ้ยครับผมไม่มีอะไรครับลุงผมไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะผมไม่ได้ทำผมไม่ได้รื้อตู้เลยลุงเลยเมื่อกี้จริงๆผมไม่ได้โกหก
ครับ บาร์บีคิว10ชุดใช่ไหมครับ
อ่ะใช่ครับใช่ครับโยนมาแล้วครับลุงโอ้โห
เยอะจังวะ
เหยียบโต๊ะขอโทษลุงเฮ้ยมีเหรอ เฮ้ยแม่ง
พี่ทีพี่ที
ฮะ
เอ้ยเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
จริงปะเนี่ย
จริง
โอ้โห
ช่วงนี้ผมมีตังค์
ลุงครับเก็บกับไอ้คนนี้นะครับลุงเท่าไหร่ผมเอามา64กับ20ครับลุงลุงเก็บที่แม่งเลยแล้วกันไปทุกคนไปเถอะ
ครับ
ไปชิงชิงชิง
โอ้ย
ลุงครับแล้วอันนี้ด้วยสาม
ร้อยกว่าบาทครับหมดร้อยครับ
โอ้ย
ไปเลยครับ
จะไอ้นั่นมันจะดูกระทืบปะนั่นน่ะแค่อยู่ในร้านลุงไป ไอ้เจ้ขึ้นรถได้แล้วไปขึ้นรถกัน
ผมไปแล้ว
โอเค โอ้ยตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวรถใครวะเนี่ยไอ้อันนี้รถบ้านเองปะเนี่ย
เออเออใช่ใช่พี่ใช่ใช่
เอาใช่ด้วย เออว่ะเฮ้ย
น่าขโมย
อันนี้มันเฮ้ยหรือไอ้บาสจะถึงแล้ววะไปดูข้างในกันเถอะ
ไอบาสมาถึงแล้วพี่
โหเข้าป่าเร็ววะเนี่ย โอ้โหกิ่งจะแทงนะเอ้ย เฮ้ยสวยนะเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
บาส
เอ๊ะเดี๋ยว
เดี๋ยว
คนไหมพี่เฮ้ย
คุ้นๆนะ
เดี๋ยวนะ
มัน
หน้าตาคุ้นๆนะ
เดี๋ยว
น่าบาสมันสบายนะอืม
ไอ้เอ็ก
อ่ะ
ทำไมไม่กลับบ้าน
เอ้าก็ผมบอกพี่แล้วอะตอนที่ผมออกไปอะ
มึงบอกกูไปห้องน้ำ
อ่ะใช่ก็ผมบอกว่าพี่ผมไปห้องน้ำแต่ผมก็
ไอ้เหี้ยมึงไปห้องน้ำบ้านเพื่อนนี่เองไอ้สัตว์ วันนี้ก็มาเที่ยวพี่พาเพื่อนๆเองมาเที่ยวเนี่ยก็ทุกคนเที่ยวกันให้สนุกกันนะครับผมพี่ย่าพี่ไหน
อย่างตรงนี้นะพี่
มีใครจะเอาน้ำอะไรบ้างอะ
เอ้ยใครเล่นน้ำอ่ะ
มีน้ำ คุกกี้นมกับ
โอ้ยเอาเลย
ผลไม้
เอาดิทำมั่วๆไปเลยทำแบบเยอะๆเลยพี่ไม่ไหวแล้วอ๋อเย็นสบายว่ะ เออทุกคนกินกันได้อิ่มเลย อ่า เป็นไงบ้างวันนี้สนุกกัน
ใช่
อร่อยจังวะ
ไหมทุกคน
สนุกครับพี่
อร่อยพี่อร่อยพี่เอ้ยสนุกพี่สนุก
โอ้โคตรสนุกอ่ะเฮ้ย
โอ๊ยต้องเต้นบนไฟ
ไอ้เอ๊ะไอ้เชี่ยเดี๋ยวตีไม่หรอกมึงเป็นหลวงปู่ไอ้สัตว์
เอ้ย
ไอ้นี่แม่ง
ผมใส่รองเท้าจอแดนพี่ไม่ไหม้หรอก
เดี๋ยวมึงโดนช้างดาวตีหน้ายับ
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเอาทุกคนแต่พี่ว่ามันก็ดึกแล้วนะ
เออใช่พี่
อืม
เราควรกลับแล้วปะ
ดึกมาก
ใช่พี่
อันตรายนะเนี่ย
ก็ได้นะพี่ก็มันดึกแล้วเดี๋ยวมันจะ
กลับดีกว่า
เดี๋ยว
อันตรายเนาะ
เออ
ขอไปคิดเกียร์ก่อน
ผมก็เริ่มง่วงแล้วว่ะ
โอเคนั้นก็ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านเลยแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปส่งแล้วกันเดี๋ยวทุกคนไป
เออ โอเค
โอเค
โอเคพี่
โอ้โห
เจอกันพี่ เดี๋ยวตามไป
เอามา
มันเบิร์นมันเบิร์น แล้วรถใครวะ
เอ้ยขึ้นมากับพี่มากับพี่
เอ้ยอันนั้นรถกู
เออผมมาคันนี้ไปคันนี้
เฮ้ยยังไม่เฮ้ย <laughs> ไปดิ
เอาดิรถใครฮะ
เอ้ยมา
เออผมไปกับพี่ดีกว่า
เอ้ยไปนั้นเดี๋ยวขับตามพี่มาแล้วกันขับไปดีนะ
ครับพี่
โอ้
เออ
ยง่วงชิบหายเลยดีแล้ววันนี้เราไม่ได้กินเหล้า
เอ้ยขี่เบาๆพี่ขี่เบาๆ
โอ้ยถ้ากินเหล้านี่
อย่า ขี่เบาๆ what the fuck
อันตรายนะเนี่ย
เออพี่ใจเย็นพี่
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยแมวแมวแมว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยพี่ตายแล้วไอ้สัตว์มึงตื่นตื่น
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเจ็บเฮ้ย
ตื่นตื่นตายแล้วไอ้เหี้ยหมอ
แล้วเอาแล้วเอ็กแล้วเพื่อนไปไหนอะ
ไม่รู้แล้วไม่มึงเพ้อเจ้อแล้วอันนี้เพิ่ง ยังไม่เห็นเพื่อนกูเลยเนี่ย
เอ้า
นี่ไปโรงเรียนเลย อะไรของมึงเนี่ย
ไม่เอากูฝันร้ายไว้เนี่ย คือ ไอ้เหี้ยเรื่องมันยาวอ่ะเอ็ก ไม่ใช่ไม่เถอะไปโรงเรียนเถอะไอ้เหี้ยค่อยเราบนรถไป
นะเรา เออช่างไป โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มีปัญหาตลอดเลยมึงอะ
กูขอโทษ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝